ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena FreeFire แล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋าชาแนลเหมือนเคยเลยนะครับผม วันนี้ลุงก็จะมาทำการรีวิว ชุดใหม่ที่เข้ามาในตู้ EVO นะครับน้องๆนี่เป็นชุดเซตนี้เลยโอเปร่าโนนี่นะครับผมน่าหรือเปล่าน่าจะอ่านโอเปร่านี่แหละหรือโอเปร่าโนประมาณนี้แหละน้องๆเอาแล้วลุงจะมารีวิวว่า บัตรฟรีนะครับบัตร diamond ฟรีที่เราสะสมกันมานะครับมันจะออกง่ายไหมนะครับผมลุงคงไม่ แบบจริงจังต้องเอาแบบอันที่หนึ่งเลยคงไม่อะน้องๆเพราะว่าจุดเด่นของชุดนี้เลยก็นั่นก็คือหน้าตาไอ้หน้ากากนะครับผมตัวนี้นะ อย่างเช่นตัวนี้ก็ หน้ากากนะครับผมเพราะว่าเสื้อรองเท้าอะไรก็ไม่ได้เท่อะไรเลยนะครับประมาณนี้เลยเอาตรงๆนะ ที่เด่นสุดต้องเป็นหน้ากากอยู่แล้วครับนี่ ตัวรองก็หน้ากากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทรงผมที่แตกต่างกัน ลุงกลับว่ามองว่าตัวนี้สวยกว่าอีกนะฮะตัวนี้เห็นไหม เนี่ยหน้ากากโคตรเท่แล้วทรงผมนะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนะครับผมทรงผมนี่โคตรเท่เลย ถ้าไม่ได้ก็เอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> เนี่ยตัวเนี้ยอู้ดูหน้ากากดิมันเด่นแค่หน้ากากนะน้องๆนะเซตนี้อ่าแล้วส่วนกางรองเท้าไม่เท่นะรองเท้ากางเกงเสื้อไม่เท่าไหร่มีทรงผมกับอ่าทางด้านของหน้ากากนี่แหละที่ว่าเท่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบัตรฟรีของลุงสิบแปดใบจะออกหรือเปล่านะฮะ ลุงก็จะใช้สูตรเดิมของลุงเลยนะครับผมหมุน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 ให้ จี เอ็ม เวียนหัวนะครับผมเป็นสูตรที่ จี เอ็ม ล็อกไว้นะครับลุงจะกดห้าครั้งไปเลยนะครับน้องๆกดไป มา ออกเลยละพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวจังหวะนี้จังหวะนี้ ตรงกลาง ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงอีก ของฟรี โอ้โหรอบแรกไม่ออกเลยนะครับผมเหลือสิบสามใบ มา ต่อ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องชุดเท่าไหร่นะเพราะเราลุงมีชุดตึงๆเยอะอยู่มาต่อไปครั้งที่สองห้าครั้งนะครับน้องๆนะ ลุย มาเปล่า ต้องสักหนึ่งอันก็ยังดีเฮ้ยชัดละ โอ้ยเลย โอ้เลย อ้อกลาง อ้อไม่ถึง อ้อไม่ถึงโอ้ นี่แหละ จี เอ็ม นี่แหละ จี เอ็ม ล็อก แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสของฟรีบัตรฟรีหมุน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 รอบนี้ต้องมาแล้วหมุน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 จัดไป มาแล้วต้องมาขอสักหนึ่งขอสักหนึ่งชัดเลยอย่างนี้ชัดชัวร์ชัวร์ เลย อ้าเลยอีก อ้ากลางอีก อ้าวไม่ถึง อ้าวไม่ถึงอีก ไอ้สัส โอ้ดูน้องๆบัตรฟรียังไม่ถึงเลยโอ้โหเกินไป มาต่อ ไม่ออกก็ไม่เอา เอ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ถึงอีก ต่อไหนออกไหมสักใบสักใบอ้าวชัดเลยอย่างงี้ชัดเลยชัดเลยชัดโอ้โห เลยน้องเหลือใบเดียวโอ้โหนี่ขนาดบัตรฟรีนะเนี่ย จัดไป มา ขอสักใบก็ยังดีอ่าชัดเลยอย่างงี้ชัดเลยชัดเลยชัดโอ้โห โอ้โหบัตรฟรีสิบแปดใบไม่ออกน้องๆ โอ้เกินไป โอ้โหน้องๆนะ ใครที่คิดอยากจะสุ่มนะครับผมก็ดูลุงเป็นตัวอย่างนะครับผมโอ้โหบัตรฟรีสิบแปดใบหมุนไปแล้วไม่ออกนะครับน้องๆนะ อ่ะใส่กล้ามทองต่อไปละกัน <laughs> โอเคนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากได้ก็คิดดูแล้วกันว่ามันออกง่ายหรือเปล่านะครับผมสำหรับลุงแล้วไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับผมก็สวยไหมลุงคิดว่าสวยเฉพาะหน้ากากแล้วก็ทรงผมนะครับผมแต่ลุงมีชุดตึงๆอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาสุ่มใหม่ละกันนะครับผมโอเคครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะฮะ น้องๆคนไหนที่มีบัตรฟรีเยอะๆหรือว่ามีเพชรเยอะๆก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับเผื่อจะออกง่ายเนาะสำหรับของลุงแล้วออกยากมาก สิบแปดใบไม่ออกเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามีชุดกล้ามทองอยู่แล้วซึ่งหมดไปเยอะมากเหมือนกันโอเคนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆลุงจะมาทำการอัปเดตแล้วก็รีวิวให้น้องๆได้รับชมเหมือนเช่นเคยเลยนะครับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ